เอ ไอ เอส โชกี้โชกี้ครีมรสช็อกโกแลต ผลิตภัณฑ์เบบี้ใหม่เฮลตี้พลัส
Kidzaaa The Audition การค้นหาซุปตาร์ฟันน้ำนมยังคงมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ การได้เห็นเด็กๆ น่ารักน่ารักมาทำอะไรน่ารักน่ารัก มันทำให้เรายิ้มออกมาได้โดยไม่รู้ตัวจริง ๆ นะครับ
วาย ทั้งทั้ง ที่เราทำดี ไม่เห็นมีใครถูกใจ ไม่ยุติธรรม ซะเลย เราไม่ดีตรงไหน ไปไฟก็ไม่รับ หาพัดลมใส่หน้าเลย อีกห้าน้ำเฉย อีก ห้าน้ำเฉยเอ้ยอารมณ์ไม่รักผมเอ้ยอารมณ์ไม่รักผม
ผมว่าคุณพ่อคุณแม่น้องทิกเกอร์วันหลังเอาสีแต้มแก้มน้องทิกเกอร์ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าไส้อะไร และตอนนี้ครับน้องสาวสุดสวยมาช่วยด้วยครับ
พัดลมใส่หน้าเลยไม่ได้กินข้าน้ำเฉย ไม่กินข้าน้ำเฉยเอ้ยเอ้ยทำไมรักผมเอ้ยเอ้ยทำไมรักผม
น่ารักมากมาก สุดยอดอ่ะ อย่าว่าแต่น่ารักพี่น้องทิกเกอร์เลยขนาดแดนเซอร์ยังน่ารักเลย เรามาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องทิกเกอร์ครับผม
เลือกหรือไม่เลือกครับ ผมชอบแก้มน้องทิกเกอร์ก็มากเลยครับ กลมได้ใจจริงๆ เลือกหรือไม่เลือก เย้ น้องทิกเกอร์ว่าที่ซุปตาร์คนต่อไป
เปล่งเสียง วิธีการเลือกใช้โทนเสียงทำให้เพลงของน้องสื่อสารอารมณ์ออกมาได้ดีมากค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่านี่จะเป็นความสามารถของน้องทิกเกอร์ที่อายุเพียงเท่านี้ค่ะ
หลังจากโชว์ของพี่น้องสุดคุ้มครับจ้างหนึ่งได้ถึงสองงานนี้เราไปต่อกันที่โชว์ของสาวสวยกันบ้างครับ
สีนวลสวยชัวมาสมแต่งกายงามสมสมเป็นเด็กไทย รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปแต่บางคนที่เขาเก่าอยากได้ยินเธอพูด อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไร
โอ้ครูซ่า และตอนนี้โชว์จากหนุ่มหล่อกันเลย
เซบาสเตียนออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ
เซียน
นี่ ถึงกับมีคำถามเลยครับว่า
เขาหลอกกว่าพวกเราอีก
เขาหลอกกว่าพวกเราอีก
แม่
เลือกแล้วเห็นไหม เป็นเรื่องแล้วเนี่ยเขาหลอกกว่าพวกเราอีก
แม่ ต้องเรียกว่าหล่อกันคนละแบบนะครับน้องเฮเดนน้องโจชัว
ว่างอยู่นะเธอ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกแต่ช่วยว่างๆหน่อยได้ไหม เพราะฉันยังว่างถ้าเธอก็ว่างเก็บมาอย่าพูดแค่บอกมามามาลองกันสักที
ทำอะไรได้อีกปะครับบัสเตียนโอ้เดินแบบได้ไหมลูก
เดินแบบได้
มา
มาเดินแบบเดินสองสามบัสเตียนไปตึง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  นี่เอามีสะดุดโชว์นิดนึง นี่ นี่เดินแบบเดินแบบ เนี่ย เนี่ยออกกันไป
เล่นละครได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
อะไรลองเล่นละครให้ดู
อันไหนเออเล่นละครให้ดูหน่อย
เอาสิเอาสิชื่ออะไรอ่ะเราชื่ออะไร
โจ้
โจ้ทำไมโจ้ถึงทำกับแม่แจนอย่างเงี้ยอ้าวมองแม่แจนทำไมฮะอย่ามองแม่แจนแม่แจน
แม่ ถ้ามาเต็มขนาดนี้ผมว่าน้องบาสเตียนคงไม่ได้ถูกครูซ่าเลือกกลายเป็นน้องอ้นศรีพันธ์ผ่านเข้ารอบเป็นซุปตาแน่นอนครับ
เข้าใจไหมโจ้
เข้าใจ
เข้าใจตบมือให้แม่สิ สี่คนเนี้ย เบื่อมากเลยอะ
สรุปแล้วครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือก
เลือกหรือไม่เลือกครับ ผมว่าน้องเขาหล่อขั้นเทพเลยนะครับเนี่ย น้องบาสเตียนว่าที่ซุปตาคนต่อไป
ถ้าเราจะหาซุปตาเด็กผมว่า บาสเตียนคนนี้น่าสนใจ
ถ้าจะมาสายพูดไม่ค่อยเก่งแต่โชว์เต็มๆแล้วต้องน้องคนนี้เลยครับน้องปริน
โอ้นี่ขนาดครูซ่ามาเอง เป็นปรากฏการณ์นะฮะไม่ได้ลงมาเองง่ายๆนะครับผม
อันนี้ไม่ต้องรู้เชื่อผมเถอะครับผมว่าครูซ่าแพ้เสียงเปียโนฮะ
ไปหรือไม่เข้าเพราะลงมารับเองถึงตรงนี้เลย
การโชว์ของ Kidzaaa เราไม่ได้ตัดสินแค่ว่า yes or no ไม่ได้บอกว่าโชว์ใครดีกว่าใครแต่ทุกโชว์มาจากความตั้งใจของน้องจริงๆเหมือนกับน้องพิมพิมครับ
ขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นคาวบอย
ต้องทำยังไงบ้างการเป็นคาวบอยเนี่ย
ต้องยิงปืนควงปืนแล้วปืนใส่ซองแล้วก็เอาวงบาดเนี่ย
นี่โอ้โหจินตนาการน้องนี่เขาสุดยอดเลยนะทุกอย่างเกิดขึ้นจากความรักและก็เอาใจใส่จากครอบครัวนะครับ
ไม่มีอะไรดีไปกว่าการส่งเสริมความชอบของลูกจริงๆเลยครับผมไปดูโชว์กันเลย
ดึง
โอ้ครูซ่า ช่วงหน้ามามันกันทั้งครอบครัวเลยครับ
ป้าเป็นคนสอนนะฮะ
ใช่ค่ะ
อย่าบอกนะฮะว่าป้า ป้าเต้นท่านี้ด้วยอย่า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 
ซ่า